สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแนนก็จะมารีวิวของที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะวันนี้ตากล้องแบบนี้นิดนึงก็อาจจะเห็นตรงนี้ยอดได้แล้วก็พื้นที่น้อยนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูอย่างแรกกันเลยอย่างแรกที่เราไปช้อปปิ้งมานะก็คือจะเป็นกรานะคะ โอเคอันนี้เป็นแบบ กี่ออนเอ่ยอันนี้สิบหกออนนะคะราคาสามสิบเก้าบาทนะจ๊ะ เราไปซื้อมานะคะอันนี้เป็น แบบสิบ สิบหกออนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกาวน้ำใสนะอันนี้เป็นแบบ เอออันนี้ไม่รู้สิ ร้อยห้าสิบซีซีนะคะอันนี้ก็ราคาเก้าบาทนะบางที่ก็ยี่สิบสามบาทบางทีก็สิบสามบาทแต่อันนี้เราซื้อมาที่หนึ่งนะคะซึ่งเก้าบาทถูกเวอร์เนี่ยนะมีมีกาวขุ่นกับกาวใสนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันอันนี้ก็คือไม่ได้ซื้อมานะคือคลิปที่แล้วเราก็รีวิวไปแล้วนะคะรีวิวเอออีกอีกคลิปนึงก็จิ้มอีกคลิปนึงก็รีวิวคลิปนี้ก็เล่นเฉยๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากหรอกก็เล่นๆเราจะตั้งกล้องแบบนี้แหละเวลาสอนทำสลามนะคะเราจะบอกว่าถ้ายังไม่ครบอะเราก็ยังจะเราก็สอนได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบครบ ครบก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สอนนะคะ แต่อาจจะสอนเฉพาะบางสูตรนะถ้าเกิดยังไม่ครบอะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye สวัสดีค่ะ